เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนเรื่อง gap กันครับผมมีคนขอมานะฮะช่วงนี้เกิด gap ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ gap เนี่ยมันมีหลายประเภทมีประเภทอะไรบ้างแล้วพฤติกรรมกราฟจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันครับสวัสดีครับผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex ด้วยความที่ว่ามีคนขอมานะฮะเพราะฉะนั้นผมจัดให้ครับโอเคครับ GAP Gap คืออะไรครับ gap ก็คือช่องว่างระหว่างราคานะครับหมายความว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้มีการเชื่อมต่อกันปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นแท่งเขียวแท่งแดงใช่ไหมครับแล้วก็กราฟไหลขึ้นไหลลงหรือออกข้างก็คือ sideway ใช่ไหมครับแต่ gap เนี่ยคือเป็นช่องว่างก็คือราคากระโดดไปเลยไม่ได้มีการเชื่อมต่อกันอันนี้เรียกว่า gap ภาษาไทยคือช่องว่างนะครับผม gap ก็คือเป็นราคากระโดดจากราคาเปิดกระโดดมาปิดอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้เชื่อมต่อกันสาเหตุของการเกิด gap มีหลายสาเหตุมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวสารต่างๆปัจจัยทางด้านของการเมืองช่วงที่ตลาดปิดอยู่แล้วมีปัจจัยแรงๆกระทบเนี่ยพอตลาดเปิดปุ๊บจะเกิด gap ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้นเกิดการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงของราคานะครับในช่วงที่มีการประกาศข่าวหรือว่าประกาศตัวเลขที่สำคัญสำคัญนะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิด gap ได้เกิดข่าวแรงนะฮะในช่วงที่ตลาดปิดนะครับไม่ได้มีการซื้อขายอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับช่วงที่ตลาดปิดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยดันมีข่าวแรงพอวันจันทร์ปุ๊บตลาดเปิดมาเกิด gap อะไรประมาณนั้นนะครับผม gap สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับใน time frame เล็กนะฮะถ้าอยู่ใน time frame หนึ่งนาทีห้านาทีเนี่ยอาจจะเกิด gap บ่อยก็ได้ช่องว่างครับสามารถเกิดได้ทุกสินทรัพย์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Forex หุ้นคริปโตเคอเรนซีน้ำมันทองคำเนี่ยมีโอกาสเกิด gap ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสาเหตุการเกิด gap ก็คือเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงมีข่าวแรงๆนะฮะข่าวแรงๆข่าวร้ายๆปัจจัยสนับสนุนนะครับการประกาศตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับก็จะเกิด gap ได้นะครับผมอย่าง Forex เอาจริงๆแล้วไม่ค่อยจะเกิด gap เท่าไหร่นะครับถ้าจะเกิด gap จริงๆเนี่ยมักจะเกิดวันจันทร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตลาดปิดแล้วก็วันจันทร์ตลาดเปิดทำการมักจะเกิด gap ในช่วงวันจันทร์นะครับอันนี้คือกรณีของ Forex กรณีของหุ้นนะครับหุ้นจะเกิด gap ได้ง่ายมากนะฮะเพราะว่าการซื้อขายหุ้นไม่ได้มีการซื้อขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจะมีช่วงเวลาในการซื้อขายอยู่เพราะฉะนั้นช่วงที่ตลาดเปิดช่วงที่ตลาดปิดนะครับวันต่อวันเนี่ยมีโอกาสเกิด gap ได้ง่ายนะครับผมน้ำมันทองคำน้ำมันทองคำนี่ก็จะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับในมุมมองผมก็มองเหมือนกับ Forex เลยก็คือว่าช่วงวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสเกิด gap ค่อนข้างสูงเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตลาดปิดแล้วก็น้ำมันทองคำเนี่ยโอกาสเกิด gap ได้ง่ายกว่า Forex ด้วยซ้ำนะครับ Forex ก็คือสกุลเงินเนาะมีโอกาสเกิดได้ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าเวลามีข่าวอะไรแรงๆเนี่ยน้ำมันหรือทองคำเนี่ยราคามักจะไปแรงนะครับส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ต้องมีปัจจัยสาเหตุจริงๆถึงจะเกิด gap ได้นะครับผมเพราะเป็น decentralized แล้วก็ราคามีการเคลื่อนไหวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเพราะฉะนั้นต้องมีข่าวแรงจริงๆถึงจะเกิด gap ได้อ่ะมีประมาณนี้นะครับ gap สามารถเกิดได้ทุกสินทรัพย์อยู่ที่ว่า มันเกิดข่าวอะไรเอ่ย เกิดปัจจัยอะไรเอ่ยนะครับ มีผลกระทบอะไรต่อตลาดนะครับ มันต้องมีเหตุนะครับ ถึงจะมีผลได้นะครับผม ทีนี้ gap เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวนะครับ มันมี gap ทั้งหมด สี่ ประเภท เดี๋ยวนี้เรามาดูกันครับผม gap ประเภทที่หนึ่งนะครับผมจะเรียกว่า common gap นะครับก็คือเป็น gap แบบปกตินั่นเอง ก็คือจะเป็น gap ช่วงที่ตลาดเปิดนะครับ ยกตัวอย่างกรณีของกราฟทองคำใน time frame สิบห้า นาที gap แบบปกติก็คือจะเทคนิคเนี่ยจะตามเดิมไม่ได้มีอะไร ช่องว่างจะเปิดนิดหน่อยนะฮะไม่ได้เยอะมากเนาะอันนี้ก็เวลาเกิด gap ประเภทนี้ส่วนใหญ่ราคามักจะกลับมาปิด gap ได้สำเร็จนะครับส่วนใหญ่นะฮะต้องบอกก่อนเนาะโอเค common gap ก็คือ gap จะไม่แรงมากนะครับถ้าเกิดช่องว่างแบบนี้ราคามักจะขึ้นขึ้นขึ้นมาปิด gap ในระยะเวลาที่ไม่นานมากอ่ะเกิด gap ราคาก็มีโอกาสที่จะลงลงลงมาอ่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาปิด gap ในเวลาที่ไม่นานมาก อันนี้ก็จะเป็น common gap หรือ gap ปกติ ซึ่งจะเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยนะครับกับตัวนี้เนาะ อันนี้คือช่องว่างปกติ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับ เวลาเกิด gap แล้วเทคนิคก็ยังคงตามเดิมอยู่ในส่วนของ common gap นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ราคาน้ำมันใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็เป็น common gap ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เกิด gap ปุ๊บนิดนึง แล้วก็ราคาไปปิดเลย อันนี้จะเรียกว่าเป็น gap แบบปกตินะครับเกิด gap ปุ๊บแล้วก็ราคาย้อนไปปิดเลย ก็จะเรียกว่าเป็น common gap หรือว่า gap แบบปกตินั่นเองนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ เทคนิคตามเดิม ถ้าใครเทรดไว้นะครับ ถือออเดอร์ในการ run trend ไว้แล้วเกิด gap ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ พยายามดูว่า gap ที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นประเภทอะไร ถ้ามันเกิด gap นิดเดียวโอเค ใจชื้นได้เลยครับ gap เป็นแบบปกติ เดี๋ยวราคามันก็ไปปิดช่องว่างนั่นเอง แล้วก็เทคนิคก็ตามเดิม นี่คือประเภทที่หนึ่งครับผมประเภทที่สองครับเป็น gap แบบ runaway นะครับ runaway gap หรือว่า gap แบบกระโดด ตรงนี้เนี่ยมันจะต่างจากตรง common gap ก็คือว่าราคามันจะกระโดดแรงละเมื่อกี้กระโดดนิดเดียว คราวนี้กระโดดแรงละแบบ runaway นะครับก็คือพอตลาดเปิดปุ๊บเนี่ยมีการเกิด gap หรือว่าช่องว่างอย่างรุนแรง แต่ว่าราคาก็ยังคงกลับมาปิดได้นะฮะโอเค ราคายังคงกลับมาปิดได้นะครับ แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบบ runaway อันนี้เวลาตลาดเปิดมาเราจะตกใจนิดนึงนะครับ ว่าเอ้ยโหราคามันพุ่งไปอะไรค่อนข้างไกลนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็มักที่จะกลับมาปิดได้สำเร็จนะครับ กรณีของ runaway จะต่างจาก common ก็คือมันจะมีช่องว่างที่กว้างกว่า แต่ว่าเทคนิคเนี่ยยังคงตามเดิม แนวโน้มยังคงตามเดิมนะครับเทคนิคยังคงไม่เปลี่ยน อันนี้คือเป็นแบบ runaway gap กราฟตัวอย่างคือทองคำใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นทอง เอ็ม สิบห้า เหมือนกันนะ ก็คือเป็น gap แบบ runaway เหมือนกันนะครับ ก็คือเกิด gap ขึ้นนะครับ แล้วก็แบบเมื่อกี้คือราคาลงมาปิดเลย แต่ว่าตัวเนี้ยใช้เวลาสักพักหนึ่งราคาไม่ได้ขึ้นไปเลยหรือว่าลงไปเลยนะครับ เป็น sideway และสุดท้ายก็คือมาปิด gap ได้สำเร็จ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึง อาจใช้เวลานานนิดนึง อาจจะรอ volume หรือว่าอาจจะรอให้ตลาดมีการเปิดก่อนนะครับ แล้ว gap ถึงจะมาปิดได้นะครับ พอ gap มาปิดปุ๊บ เทคนิคก็ยังคงตามเดิมอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ runaway นะครับ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับ อาจจะมีการตกใจบ้างในช่วงที่ตลาดมันเปิด gap ขึ้นมานั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้ครับผม แบบที่สามก็คือ gap แบบ breakaway gap นะครับ หรือว่า gap ที่ไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมา อย่างกรณีของ runaway เนี่ยมันยัง เปิด gap แล้วแต่มันก็ยังย้อนกลับมา แต่ว่าถ้าเป็น break away เนี่ยก็คือว่ามันไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมา ก็คือเกิด gap ปุ๊บแล้วราคาไปเลย ส่วนใหญ่แล้ว gap แบบนี้มักจะเจอช่วงที่มันเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ราคาติดที่แนวรับสำคัญ แล้วตลาดมันปิดอยู่ ตลาดปิดทำการอยู่นะครับ พอตลาดเปิดปุ๊บ มันกระโดดข้ามแนวรับแนวต้านเลย อันนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นแบบ run away ก็คือมันจะเกิดเทรนด์ทันที ถ้าเบรกแนวรับก็เป็นเทรนขาลง ถ้าเบรกแนวต้านก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เบรกล่างก็เทรนขาลง เบรกด้านบนก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ตามสูตรปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็คือว่ามีปัจจัยสนับสนุนที่รุนแรงนะครับในคลื่นนั้นๆนะครับ แต่ยังคงเป็นปัจจัยเดิมอยู่ ในช่วงที่ตลาดปิดเนี่ยอาจจะเป็นช่วงอารมณ์มันเหมือน circuit breaker นิดนึงนะฮะ แล้วก็พอตลาดเปิดปุ๊บอารมณ์ของนักลงทุนนักเทรดเนี่ยก็ยังคงค้างอยู่เหมือนเดิมก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็เลยเกิดเป็น gap แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นแบบ break away ส่วนใหญ่มักจะเกิดช่วงแนวรับแนวต้าน ถ้าราคากระโดดแนวรับแนวต้าน มันจะเป็นเทรนไปเลยนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือกราฟราคาน้ำมันใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะอ่ะไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมานะครับ ราคาไม่ลงมาปิด gap ก็ด้านบนนี้เป็นแนวรับแนวต้านเนาะนะครับ ราคาติดติดติดนะครับ แล้วก็ราคามีการกระโดดปึ้ง break out ไปเลย เพราะฉะนั้นราคามันก็ไปเลย ตรงนี้เราสามารถเอาจุดนี้เป็นจุด follow trend ได้นะครับ กรณีเกิดเป็น break away run away ก็คือราคาจะย้อนกลับมา แล้วก็เอาเทรดสั้นๆ ได้ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ราคามาปิด gap นะครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาจะมาปิด gap เนาะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง break away ก็ได้ครับ เพราะว่าราคาเวลามันเปิด gap แล้วมันไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมา แต่ว่ามันอาจจะลงมาปิด gap ก็ได้ แต่อาจจะใช้เวลานานมากๆเลย เวลานานของผมเนี่ยอาจจะหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีก็ได้นะครับผมที่ราคามันจะย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบ break away เนี่ยพยายาม follow trend ดีกว่านะครับอย่าไปเทรดช่วงปิด gap นะช่วงที่ปิด gap เนี่ยเราจะเทรดได้เฉพาะช่วง common gap แล้วก็ runaway gap เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็น break away เนี่ยให้ follow trend จะดีกว่านะครับอ่ะแบบที่ สาม แบบที่สี่นะครับก็คือ exhaustion gap นะครับอันนี้จะเป็น gap ช่วงปลายปลายเทรนละต้องดู gap ช่วงที่เป็นปลายปลายเทรนนะครับก็คือเทรนเนี่ยมาไกลแล้ว แล้วเกิด gap สองครั้งติดกันเลยนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะฮะราคาของหุ้น Apple ใน time frame สามสิบ นาทีเกิด gap หนึ่งครั้งในช่วงปลายเทรนขาขึ้น แล้วก็เกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบติดกันเลยแบบวันต่อวันแบบติดกันเลย แล้วก็จะเป็นช่วงปลายเทรนแล้วราคาลงมาทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิมก็คือ break out ที่แนวรับตรงนี้ได้นะครับผมตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าเทรนนั้นได้จบไปแล้ว จากแนวโน้มขาขึ้นกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองอ่ะถ้าดูจากกราฟเราจะสังเกตว่าเอ้ย high ใหม่ยกสูงขึ้นกว่า high เดิม high ใหม่ยกสูงขึ้นกว่า high เดิม ยกสูงขึ้น ยกสูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นกรณีของ Elliott Wave เนี่ย กรณีนี้ตรงนี้จะเป็นคลื่นที่ ห้า นะครับ จะเป็นช่วง distribution phase แล้ว ราคาอยู่ในช่วงสุดท้ายของปลายเทรนแล้วนะครับ ถ้าราคาสามารถ break out แนวรับตรงนี้และทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม ก็จะเป็นสัญญาณบอกว่า มันได้จบแนวโน้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากขาขึ้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นขาลง จากที่เรา follow buy แล้วก็จะ take profit แล้วก็เปลี่ยนหน้าเทรดไปเป็นฝั่งขา sell แทนนะครับ แล้วก็ run ขาลง run ขึ้น corrective ลงมานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ กรณี exhaustion gap อันนี้ยกตัวอย่างหุ้นของ Apple นะครับผม ส่วนใหญ่พวก exhaustion gap เนี่ยมักจะเกิดในกรณีของหุ้นหุ้นเนี่ยจะเกิดบ่อยกว่านะครับใน Forex ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยของ Forex ก็คือมักจะเกิด gap วันจันทร์ แล้วก็ราคาเชื่อมต่อกันทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็เปิดอีกทีนึงถ้ามันแรงจริงๆนะครับก็คืออีกวันจันทร์หนึ่งเลย มันจะไม่ค่อยเกิดแบบติดๆกันแบบนี้ เกิด gap แบบติดๆกันแบบนี้ มักจะเกิดในสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นมากกว่า เพราะว่าหุ้นเนี่ยวันหนึ่งมันมีระยะเวลาจำกัดในการเทรดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดปิด แล้วก็เปิดพรุ่งนี้ตลาดปิด แล้วก็เปิดพรุ่งนี้ตลาดปิดอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันต่อวันเนี่ยมักที่จะเกิด gap ได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้น exhaustion gap เนี่ยก็จะเกิดได้ง่ายในกรณีของหุ้นนั่นเอง หุ้นต่างประเทศเกิดได้ หุ้นไทยก็เกิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กรณีแบบนี้เนาะ ถ้าราคามัน break out ตรง new low หรือว่าเส้น neckline ลงมาได้เนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่าจบแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Tesla นะครับใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ จากตอนแรกที่เป็นคลื่นขาลงครับ low ใหม่ต่ำกว่า low เดิม ต่ำกว่า low เดิม ต่ำกว่า low เดิม เกิดเป็น double gap นะครับ แล้วราคาปึ้งเบรกตรงนี้นะครับทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม ก็เป็นสัญญาณว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยได้จบลงไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้น ซึ่ง exhaustion gap เนี่ยเราจะดูเหมือนเป็นกราฟเลยก็ได้นะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อของราคานะครับ แต่ว่าช่วงที่ราคากระโดดนั้นเวลาทำการในการเทรดมันปิดนั่นเองนะครับ แต่ว่าแนวโน้ม swing low swing high ตัวคลื่นเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรูปแบบนี้ผมมองว่าเทคนิคจะตามเดิมนะครับ และส่วนใหญ่จะเป็นช่วงปลายเทรนแล้วก็จะเป็นช่วงกลับเทรนด้วยเช่นเดียวกัน แล้วนี่คือตัว exhaustion gap นะครับ ตัวที่สี่นะฮะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเทรนนั้นกำลังที่จะกลับเทรนแล้วนะครับ ดูที่ swing high swing low การ break out ด้วยนะครับผม สี่ ประเภทนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะครับ อย่างแรกคืออะไรฮะ อย่างแรกก็คือ common gap common gap เนี่ยเกิดได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เกิดเป็นปกติอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาจะมาปิด gap อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตัวเทคนิคเนี่ยจะตามเดิม ขาขึ้นก็คือขาขึ้นเหมือนเดิม sideway ก็ sideway เหมือนเดิม ขาลงก็ขาลงเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรนะครับ common gap เนาะ แบบที่สองนะครับ runaway gap นะครับ ก็คือเป็นการที่ราคากระโดดอย่างรุนแรง แต่ว่าสามารถมาปิด gap ได้ จะสังเกตได้ง่ายเลยคือพอราคามันเปิด gap ปุ๊บ มันมันจะลงมาเลย มันจะลงมาปิด gap เลย อันนี้มีโอกาสที่เป็น runaway gap ได้สูงที่สุดแล้วนะครับผม อ่าแบบนี้ครับ อ่าตัวนี้ก็มาปิด gap ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ อ่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่า เอ็ม สิบห้า ก็อ่าไม่ได้นานมากนะ ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงก็มาปิดแล้วนะ เพราะว่า gap ที่ผมโชว์เนี่ยมันเป็น time frame เล็กนะครับ ถ้ายิ่งเกิด gap ใน time frame ใหญ่เนี่ย มันก็จะใช้เวลาในการปิด gap ค่อนข้างนานพอสมควรเนาะ แบบที่ สาม ครับคือ break away นะครับ break away gap ก็คือเกิด gap ปุ๊บไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมานะครับ แนวโน้มเสริมเข้าไปอีกนะครับ ขาขึ้นก็ขาขึ้นขาลงก็ขาลงนะครับ ตรงนี้ให้ follow trend นะครับ สังเกตได้ก็คือว่าราคามันจะกระโดดข้ามแนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าราคามันกระโดดข้ามแนวรับแนวต้านนะครับ จากตรงนี้ ปึ้งมาตรงนี้เรา follow trend ได้เลย ก็แสดงว่าเทรนมันอยากที่จะไปต่อนะครับ ก็คือราคาเกิด gap ปุ๊บมันไม่มีย้อน ถ้ามันย้อนเนี่ยมันจะเป็น runaway แต่ว่าถ้ามันไปเลยเนี่ยมันจะเป็น breakaway นะครับ แล้วต้องดูแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่มันแตกต่างกันคือแนวรับแนวต้าน ยิ่งเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ ถ้ากระโดดข้ามปุ๊บ อันเนี้ยโอกาสที่จะเป็น breakaway เนี่ยจะค่อนข้างสูง อ่ะ อันนี้ครับไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมา breakaway ครับ ขาลงแล้วก็ต้องมีขาขึ้นด้วยนะครับ ไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมาระวังนะครับ gap แบบนี้น่ากลัวเนาะ ถ้าใครแบบว่าติดไม้อยู่เนี่ยติดไม้ sell เนี่ยต้องรีบออกเลย ถือว่าอันตรายมากๆนะครับ จุด stop loss สำคัญเนาะตรงนี้นะครับ breakaway gap นะครับ แล้วก็แบบที่ สี่ นะครับ เป็นจุดปลายปลายเทรนนะครับ เป็นคลื่นที่ ห้า นะฮะ เป็น gap สองอันกระโดดขึ้นไปนะครับ exhaustion gap นะ ก็ดูที่แนวรับแนวต้านแล้วก็แนวโน้มด้วยนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ high ใหม่ยกสูงขึ้นกว่า high เดิม สูงขึ้นกว่า high เดิมนะครับ ตีแนวโน้มแนวรับแนวต้าน ถ้าราคา break out ทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิมได้ แสดงว่า เอ้ย มันจบแนวโน้มแล้วนะ อันนี้คือสัญญาณการจบแนวโน้มขาขึ้นนะครับผม exhaustion gap อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ขาลงเนาะ จากขาลงนะครับ low ใหม่ต่ำกว่า low เดิม high ยกสูงขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ low ใหม่ต่ำกว่า low เดิม เกิด gap ปึ๊กปึ๊กสองอันปุ๊บ แล้วก็ปึ้ง break out นะฮะ high ใหม่สูงกว่า high เดิมก็เป็นสัญญาณการจบเทรนด์ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้คือ สี่ รูปแบบนะครับ แต่ละสินทรัพย์เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิด gap ที่ต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านเทรดสินทรัพย์ประเภทไหน ท่านชอบเทรดในช่วงไหนนะครับ ถ้าท่านชอบเทรดช่วงที่ตลาดเปิดเลย ก็อาจจะเจอเรื่องของ gap ที่มันเปิดเกิดขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าท่านเป็นสายแบบว่าชิลๆนะ รอดึกๆค่อยเทรด รอให้ราคาไหลไปก่อนก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง gap นะครับผม แต่ว่าถ้า gap มันออกมาแล้วมันก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเภทนะครับ ซึ่งผมก็สอนไปแล้วนะครับ ท่านสามารถย้อนดูได้นะครับ ผมก็จะมาช่วยเสริมเทคนิคในการเทรดนะครับผมว่าเอ้ยทำไมราคามันถึงกระโดดไปแบบนู้น ถ้ามันกระโดดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนแล้วนะครับ เป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะครับ เพราะว่าเวลาผมไลฟ์สดแล้วก็มีหลาย ๆ ท่านขอมานะครับ เพราะว่าผมจะชอบไลฟ์ทุกวันอาทิตย์นะฮะ เวลาสองทุ่มสี่สิบแปดใช่ไหมครับ วันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นช่วงที่ตลาดมันปิดนะในในของ Forex แล้วเวลาวันจันทร์ตลาดเปิดนะครับ ผมจะพูดเรื่อง gap ค่อนข้างบ่อยนะ แล้วก็หลายท่านก็ถามว่าอาจารย์ครับ gap มันคืออะไร gap มันมีกี่ประเภท แล้วมันจะเทรดอะไรยังไงอ่ะผมก็มาสอนในคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับทุกท่านเนาะ โอเค ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดด้วยนะครับ Facebook YouTube TikTok มีให้ติดตามนะฮะ แล้วก็ดูยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยนะครับ ระวังเพจปลอม Facebook ปลอมนะครับ ไม่มีไลน์ส่วนตัว ไม่มีชักชวนการลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอความรู้นะครับ ผมไม่มีการนำเงินของท่านมาลงทุนเด็ดขาดนะครับ ผมก็ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ ช่วงนี้เพจปลอมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ระบาดหนักมากเลย พยายามดูยอดไลค์ยอดติดตามด้วยนะครับผมไม่มีไลน์ส่วนตัวไม่ทักท่านไปก่อนนะครับ ถ้าใครเจอแบนได้เลย หรือว่า capture ส่งมาหาผมก็ได้นะครับผมโอเคครับ วันนี้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับ มานำเสนอความรู้ให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านให้เพิ่มศักยภาพในการเทรดนะครับผมกับ gap และก็ประเภทของ gap นะครับ Common Gap Runaway Gap Breakaway Gap Exhaustion Gap หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็มาเจอกับผมแบบนี้เป็นประจำนะครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ